รีวิวนี่นะครับ ให้ดูอยาก นี่ อันแรกคืออันนี้อันที่สอง อ้าวอันที่สองไม่ออกมา นี่ วันนี้นะครับลุงฮีโร่กำลังจะมารีวิวสปินสบัส ไม่รู้ชื่อมันน่ะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นี่ ใครอยากได้ ไปซื้อที่ Lazada นะครับไม่รู้กี่บาทจำราคาไม่ได้ เดี๋ยวผมให้ดู นี่โทรศัพท์ผมดูนะมันหมุนแรงมากดู นี่ตัว นี้ยังไม่จบเลย นี่มันยังไม่จบเลยอ่ะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ มันเรืองแสงด้วย นะที่เปิดแสงต้องทำแบบนี้นะครับนี่ นี่ นี่เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ ผมว่า Spinner ไว้นี่นะ นี่ครับเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับผมมาแล้วนี่ตอนหมุนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นอยู่ใช่ไหม ครับ นี่นะครับข้างนี้นี่ ผมจำผิด นี่ครับหมุน ปิดไฟ ครับที่เรืองแสงอยู่นี่ ไม่รู้มันหายไปไหน นี่วิธีการเรืองแสงเพื่อนๆรู้ไหมครับ ตอนแกะมามันจะมีอันนี้แล้วก็ส่งไปตรงนี้เห็นไหมครับมันมีแสงแล้ว ตรงนี้ยังไม่มีแสงใช่ไหม นี่ส่องไปหูมีแสงหรือเพื่อนๆอยากทำแบบใหม่ต้องทำแบบนี้ให้ด้วยนะ นี่ แล้วก็ทำแบบนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะเป็นสีเขียวเข้มขึ้นใช่ไหมครับ นี่แต่มันเป็นสีเขียวแก่นะครับ นี่ นี่นะครับนี่ อันนี้คือมือของแม่ผมนะครับ นี่ ตอนเก็บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ปิดไฟ นี่นะครับตอนปิดไฟ นี่ผมเปิดไฟแล้ว โอเคแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย อุ้ย